ฝันว่าผมร่วงหมายถึง คนไหนที่ได้ฝันว่าผมร่วง นั่นหมายความว่าในช่วงนี้เจ้าของความฝันนั้นจะยังไม่มีโชคเข้ามา หากอยากคิดจะเสี่ยงโชคก็ควรงดเอาไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นจะเป็นการเอาเงินไปละลายทิ้งเสียเปล่าๆ คนใกล้ชิดอาจจะสร้างปัญหาให้ หรือไม่ก็เจ้าของความฝันเองที่มีอารมณ์ไม่ค่อยปกติ จึงทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย เป็นช่วงที่อาจเดินทางบ่อย จนแทบไม่มีเวลาได้หยุดพัก ด้านการทำงานอาจได้รับการยกย้าย หรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่กำลังทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำการค้าขาย ขอให้ระวังเรื่องเครดิต หรือการถูกฉ้อโกงไว้ให้ดี รวมถึงปัญหาจากตัวคุณเอง ที่อาจจะผิดนัดชำระ ที่ทำให้เกิดประวัติที่ไม่ดีได้ นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบบัญชีค่าใช้จ่ายของตนเอง เพราะมีโอกาสสูงที่จะถูกโกง ถ้าฝันว่าผมร่วงเป็นกระจุก ถ้าได้ฝันว่าผมร่วง โดยร่วงเป็นกระจุก ทำนายความหมายของความฝันได้ว่า โชคลาภที่เจ้าของความฝันแสวงหา จะมาจากคนผิวสองสี และอยู่ทางทิศตะวันออก โดยจะมีโชคลาภทางด้านการเงินจากเพศตรงข้าม หรืออีกนัยหนึ่งคือญาติหรือเพื่อนฝูงจะนำข่าวดีมาให้ หน้าที่การงานจะไปได้เรื่อยๆ แต่คนไหนเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่อาจจะไม่ให้การยอมรับคุณเท่าที่ควร จะมีคนมาขอใช้เครดิตของคุณในการผ่อนซื้อของ ซึ่งไม่น่าเต็มใจให้ไปเท่าไหร่นัก ด้านการเงินค่อนข้างดี จะมีโอกาสได้เงินพิเศษจากความสามารถของตนเอง หรือจากงานที่เคยทำเอาไว้ ส่วนในความหมายของเรื่องความรักนั้น คนที่ยังโสดอยู่จะได้เจอคนที่ทำให้รู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ถูกใจนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจมีปัญหาไม่เข้าใจกัน หรืออารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน จนทำให้มีปัญหากันบ่อย ถ้าฝันว่าผมร่วงจนหมดศีรษะ การฝันว่าผมร่วง โดยผมร่วงจนหมดศีรษะ สามารถทำนายความหมายได้ว่า ช่วงนี้คนในบ้านของเจ้าของความฝัน อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงควรติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด สิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะยังไม่สำเร็จในเร็ววัน แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังจะได้มาแบบไม่ทันตั้งตัว ในเรื่องหน้าที่การงาน ระยะนี้เป็นช่วงที่งานหนัก ต้องอดทนให้มากจึงจะผ่านไปได้ และทำให้เจ้านายเห็นใจได้ คนไหนที่ทำงานราชการจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง แต่อาจจะเป็นเหตุให้เกิดความหมั่นไส้หรืออิจฉาริษยาได้ คนที่ทำธุรกิจอาจได้รับข้อเสนอร่วมทุน แต่ก็ต้องตรวจสอบประวัติของผู้ร่วมลงทุนให้ดี เพราะมีแนวโน้มที่จะถูกโกงได้สูง สำหรับความหมายในเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องคนรัก ออกนอกลู่นอกทาง ให้ดูแลเอาใจใส่คนรักให้ดี ถ้าฝันว่าผมร่วงแล้วผมงอกขึ้นมาใหม่ ถ้าในความฝันเห็นว่าผมร่วงแล้วผมงอกกลับขึ้นมาใหม่ มีความหมายของความฝันว่าในช่วงระยะนี้เจ้าของความฝันจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง หากคิดจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้ก็ให้ลุยได้เลย คนมีครอบครัวแล้วจะได้ลาภสะสองเท้าสี่เท้า หากเป็นผู้ชายอาจได้ภรรยาใหม่อีกคนหนึ่ง แต่หากเป็นผู้หญิง ความหมายว่ากำลังจะได้บุตร เป็นหญิงที่เลี้ยงง่าย เลขนำโชค เลขเด่น สาม สี่ เจ็ด เลขรอง ศูนย์ แปด สอง หก หก ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ เก้า ห้า แปด สอง